ขึ้น ม.5
ครับ <laughs> อันนี้อยู่ ม.ไหนแล้วครับเนี่ย
ม.2 แล้วขึ้น ม.3
โอเคครับ
ม.2 ขึ้น ม.3
ม.2 ขึ้น ม.3
ที่
ที่
รอเลย
น้องเริ่ม
เป็นนักกีฬานำบ่นี่ บ่ได้เป็นหรอ
บ่เป็น
โอเค
มีโรคประจำตัว
อ๋อ โอเคครับ <laughs> น้องนะครับ มาที่นี่นะครับ วันนี้วันดีวันศรีสุขขวัญ อยากไปทะเลบัวแดงมากเลยครับ ไปล่องเรือนะครับ ดูบัวบานนะครับ ใหญ่มาก ผมเคยไป ผมไปคนเดียวมันก็ไม่สนุกอีกอะ นี่นะครับ เรากำลังเตรียมนะครับ วัตถุดิบที่จะไปส่งร้านทำไส้กรอกนะครับ กับร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ นี่ครับ นี่คือเศษครับ นี่ครับ ใช้ทำไส้กรอกนะครับ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวนะครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ไส้กรอกครับ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวนะครับ แดงๆ หน่อยนะครับ ก๋วยเตี๋ยวนี่ครับ แดงๆ นี่ไส้กรอก นี่ทำไส้กรอกนะครับ นี่ทำก๋วยเตี๋ยวนะครับ ส่วนอันนี้ไปทำอาหารปลานะ <laughs> เลี้ยงปลาด้วย นี่ครับผม หลากหลายชนิดเลยนะครับ ไส้กรอกหม่ำเนื้อนะครับ หม่ำเนื้อ อร่อยมากหม่ำ กินกับขิงอ่อนนะครับ ขิงอ่อนหั่นนะครับ แกล้มนะครับ โอ้โห แซ่บหลาย ใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วนเลยนะครับ วัวเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมาก กระดูกก็ไปต้มซุปนะครับ สวัสดีครับ น่ารักทุกคนเลยครับที่นี่ คุณแม่ขายดีไหมครับ
บอกแฟนเพจมาเหมา
เมื่อกี้เห็นน้องเดินมาแล้วใจมันเต้นตุ้มตามตุ้มตามไปแล้วเหรอ <laughs> เอ๊ผมจะไปฝึกจีบสาวยังไงเนี่ยพวงนมปลา
โอ้นี่ก็พวงนม โอ้ อันนั้นก็พวงนม
พลอย พลอยมากเลยครับเนี่ยครับ
นะ
ครับพลอยครับแบบนี้ครับ
นะ โลอะไรเนี่ย
200ครับ
นะ จะครึ่งโล
ครึ่งโลโอเคครับ
จะไปผัดไอ้ เพรา
ครึ่งโลนะครับ
ครับผม แชร์ไปได้
อะไรนะครับ
แชร์ไปแล้ว อันนี้อะไรเนี่ยมันบอก
อันนั้นเป็นมันครับ
โอ้เขาไปเจียวเหรอ
เดี๋ยวเขาคัดอีกทีนึงว่าจะใส่ไส้กรอกได้หรือเปล่าครับ
อันนี้มันก็ของพวงนมใช่ไหมเนี่ย
อันนั้นเป็นเศษครับเป็นเศษที่แต่งออกครับ เอาไปย่างนะครับ
ไปผัดไอ้ ผัดกะเพราเออ
เฮ้ยนมเอาไปผัดกะเพราได้ด้วยเหรอ
ผัดกะเพรา
ได้เหรอครับได้อยู่บ่แม่
เคยผัด
มันหยาบมันมีฟันเคี้ยวก็ชัก
ไม่คือก็เรียนเล่นนั่นแหละเรียนเล่นรูปนั่นแหละ
แต่ถ้าต้มนะก็ ต้มมันเปื่อยน่ะ
นะ บอก เลย
คุณแม่ครับ
อันนี้ไม่ติดเลย
เอาอะไรดีครับคุณแม่ครับมีเศษต้มก๋วยเตี๋ยวมีเศษทำไส้กรอกแล้วก็มีนมย่างครับ
อันนี้ติดมัน
ใช่ครับติดมันครับ ต้มผัดแกงทอดได้ครับ
จะไปทอด
ทอดก็ได้ครับอร่อยครับ
อยากได้ติดมันไหมจะแซ่บ
ติดมัน อันนี้120อันนี้140ครับ
อยากได้ติดมันนั่นแหละ
เลือกเลยแม่เดี๋ยวผมเอานี่ให้เอา เลือกได้เลยเอาแม่เลือกเลย น้ำล้างมือมีแม่เอา เลือกเลยครับ อยากได้แบบไหน
อยากได้ติดมันนั่นแหละ
เลือกเลยครับ เดี๋ยวน้ำล้างมือให้ครับ
หืม
ไอ้พวกอีนี่คือทำได้ไหม
ข้าวเหนียวมันทอดแซ่บ นี่
เดี๋ยว
มันเป็นฟองอากาศ
เออ ให้เสียงของหายเดียว
เลยเลย
เดียว
มัน
มันกินเสียของหายเออ
ทอดแซ่บเลยติดมัน ทอดเสร็จ แต่มันมีแต่มัน
ติดมือมัน
นี่คือน้ำล้างมือนะครับ
เทล้างมือให้เองเฉย
นี่ครับ มีบริการนะครับ
เป็นสีนะ
สวยนะครับเอาไปทอดกิน นี่ไปให้หมาก็ได้ <laughs> นี่นะครับ น้องหมานะครับบ้านไหนมีนะครับ ดีกว่าจะไปซื้อกระดูกปลอมนะครับอันละตั้งแพงนะครับไม่มีคุณค่านะครับ เราก็ให้หมากินด้วย ผมมีลูกน้องอยู่ประมาณ 7-8 ตัวเนี่ย <laughs> มันมาขอกินทุกวันเลย <laughs> นี่ครับไข่นะครับ บ๊ายบาย